ตัว frame เราติดตั้งไว้นะครับรอห้อยจากด้านบนลงมาเนี่ยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ประสบความสำเร็จอีกวันหนึ่งนะครับด้านหลังผมนะ งาน Erection Portal Beam ตรงบริเวณจุดเริ่มต้นของทางเลี่ยงเมือง แล้วก็ เป็นจุด ตัดระหว่าง โครงการทางเลี่ยงเมืองและรถไฟทางคู่นะครับ จะเห็นได้ว่าที่ผมมารายงานครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเขาได้นำเอา beam เนี่ยขึ้นไปวางบนหัวเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตัว Launching Gantry นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Launching Gantry ที่กำลังจะเดินมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ตัว Portal Beam กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ กี่วันนี้เอง กำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้ มีการจอดเครนดอก2ตัวนะครับยกขึ้นเพื่อ เข้าสู่ตำแหน่งในการยกติดตั้งตัว Portal Beam Segment นะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับว่าตรงนี้ เมื่อเขาวางไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปทรง เป็นกล่องอยู่ด้านในนะฮะ นี่นะครับสองฝั่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอา segment นะขึ้นมาแล้วก็เอามาวางเครนตรงนี้จอดรอเลยนะครับเพื่อที่จะยก segment เผลอๆวันพรุ่งนี้เนี่ยคงจะเสร็จแล้วนะ นี่นะครับ Portal Frame ตัวที่1นะเดี๋ยวพอจากนี้ปุ๊บเขาก็จะยกไปตรงนู้นเลยทันทีปับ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 4ตัวเสร็จ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว สวยมากนะครับงาน Erection ตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นความสำเร็จ อีกชิ้นหนึ่งนะครับของ งานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ เพราะว่าเลยตรงอบต.โคกลำพามาเนี่ยนะครับตัว Launching Gantry ตัวนี้เนี่ยเขาจะเดินนะครับ เดิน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 มาแล้วก็จะข้ามถนน ทางเลี่ยงเมืองนะครับวิ่งเข้าไปตรงสถานีบ้านกลับนะครับซึ่ง การข้ามถนนที่เคยกล่าวไว้แล้วต้องมีตัว Portal Beam เพื่อจะทำให้ มัน cross ข้ามถนนนี้ไปได้นะครับปุ๊บแต่นี้เผอิญว่า span ตัวนี้มันยาวมากๆเลยนะครับมันยาวมากกว่าตรงสถานีปกติตรงสถานีเนี่ยเขาใช้เป็น frame นะครับแล้วก็วางไว้มันอาจจะมี span สั้นนะครับก็เลยใช้ frame ได้แต่นี้ span มันยาวมากเลยผมประมาณการว่า30 เมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้ตัว member ของ beam ที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักที่มันใหญ่และยาวได้นะครับ นี่แหละครับเขาถึงได้มีชุดใหญ่ ที่วางกองไว้ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดมากนะครับทีมงาน Erection ของบริษัท นี่นะครับ <laughs> ก็คงสร้างมาดีนะครับบริษัทอะไรนะ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณว่าเขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของงาน Erection นะครับ นี่ครับสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับเขาจะมี support ก็คือมี corbel นะครับตัว corbel ทางซ้ายทางขวาแล้วตรงนี้ก็วางไปบน corbel นะครับ วาง ทับไปเลย โอ้โห ข้างบนก็จะมีตัว screw jack ยันเอาไว้ด้วยนะครับ เวิร์กโอ้โหเดี๋ยวคืนนี้คาดว่า คืนนี้นะฮะ คาดว่า segment คงจะเข้ามาเพราะว่า เครน200 ตันเนี่ยจอดอยู่ในที่เลยนะครับ เมื่อเครนจอดอยู่เนี่ยพอรถเทรลเลอร์เขามาปุ๊บเขายกเขาแขวนเลยนะครับ แขวนเลยใช้2ตัวแขวนเลยคืนนี้รับรอง จบแน่นอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันดีกว่านะ โอเค สวัสดีครับผมพากลับมาที่ Portal Beam การติดตั้งแล้วเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับ สวัสดีครับผมพากลับมาที่ตัว Portal Cross Beam ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเขาติดตั้งไปแล้ว ใหญ่มากๆเลยนะครับ It's huge very extremely big เลยนะครับใหญ่มากๆเลยนะเขาเหลืออีก2ตัวเพราะมันเยอะมากเลยมีกี่แผ่นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ อยู่9 segment นะ โอ้โหเสร็จแล้วนะ พามาดูแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่า เขาติดตั้งเสร็จเมื่อคืนนี้นะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่อีก2ตัวนี่นะครับ เนื่องจากมันคงจะ ใช้เวลาพอสมควรนะ มีการ modify นิดหน่อย ขอจับต้องหน่อยนะครับ ขอสัมผัสหน่อยนะโอเคฮะ ตัว cross beam ตัวที่1นะครับเริ่มต้นแล้ว ตัวเฟรมตัวติดตั้งไว้นะครับรอห้อยจากด้านบนลงมาเนี่ยนะครับ ยอดเยี่ยม เป็นไงครับพี่น้องครับ เห็น ความสำเร็จแบบนี้แล้ว มีความรู้สึกเป็นไงครับ ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับรู้สึก happy มากๆเลยนะครับขนาดผมไม่ใช่ทีมงานผมยัง happy เลยนะครับ <laughs> โอเคครับ นี่คือ ตรงจุดตัด ของ โครงการรถไฟทางคู่และโครงการถนนสายเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บจะวิ่งเข้าแยกบ้านกลับนะครับเพียที่39ใช่ไหมตรงนี้เนี่ย ต้นโครงการเลยนะครับ Here we come, bring you back to Portal cross beam is very very big and very widing is nine segments here and it's very heavy.